สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนจ้ามาเมื่อนี้ ยายอ้อยหา เช้าอย่างวันนี้ฝนตกมา4 มื้อ4 คืนแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แดดจ้ะ แสงแดดกระทบ ข้างบ้าน เดี๋ยวอ้อยได้กระตาเดี๋ยวอ้อยหาไปหาเก็บผักจ้ะ เก็บผักลวก ลวกกินยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ หาเก็บผักลวก กัน ผักอันข้างบ้านนี่แหละจ้ะ เฮ็ดจังไดเนาะยายอ้อยกลับกองเป็น <laughs> ยายอ้อยหาเก็บผัก เก็บผักอันผักเน่ากัน ผักเน่าหรือผักสะอมยายอ้อยก็ได้กระตายายอ้อยไปเห็นพุงด้วยค่ะแดดส่องตาจ้ะ เห็นบ่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อยขอกลับกองก่อนยายอ้อยบ่เห็นจะแดดมันส่องตา โอ้ เห็นบ่จ้ะ ยายอ้อยจะเก็บผัก ยายอ้อยตัดผักอันนี้ไว้จ้ะ ยายอ้อยกลับกองก่อนจ้ะ กลับกองเก็บก่อนค่ะ มันบ่ถนัด อันนี้ผักสะอมจ้ะ ผักสะอมหรือบ้านยายอ้อยเอิ้นผักเน่า กะฮบก็เอิ้นผักอิหยังก็ล่ะ กะฮบก็เอิ้นผักขา ยายอ้อยตัดแล้วมันกำลังแตกยอดดีจ้ะ ไปเก็บข้างบ้านทางนั้นอีกนำทางหน้าบ้านที่ยายอ้อยนางไล่สดเพิ่นก็มีจ้ะ ยายอ้อยคอยเก็บกันเด้อค่ะเนี่ยยายอ้อยได้ เก็บผักไปลวกกินยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะ เก็บผักเน่าแล้วจ้ะ <laughs> แล้วเก็บไว้กระตาเก็บดอกแคกันค่ะ เก็บดอกแคจ้ะ โยนเลย <laughs> นี่จ้ะ เก็บดอกแคเนาะค่ะเนาะเก็บผักริมรั้ว ไปลวกกินยามมื้อเช้าจ้ะอยากอ้อยเอายอดมันพร้อมกันจ้ะ จ้ะ สูง ก็บ่สูงบ่ได้หรอกค่ะยื้อเฮิ่งเยอะ นั่นล่ะ <laughs> เดี๋ยวให้รอด เดี๋ยวเก็บก่อนจ้ะ เดี๋ยวอ้อยโกงเอา อันดึงหางเหิงลงมาก่อนจ้ะ ได้แล้วจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อยเก็บใส่กระตาไว้แล้ว เดี๋ยวไปเก็บตำลึงกันเนาะค่ะเนาะ มาเก็บผักเนาผักชะอมอะไรอ้อยค่ะ เก็บดอกแคแล้วก็มาเอาอันยอดตำลึงจ้ะ ผักมันขึ้นอยู่ริมรั้วจ้ะ อ้อยต้มมะเขือไว้แล้วล่ะจ้ะ อ้อยต้มมะเขืออันเปาะไว้แล้ว อ้อยมาเก็บเอาดอกแค มาเก็บเอายอดอันผักข่า เก็บเอายอดผักเนา <laughs> ก็มาเอาอันตำลึงจ้ะ อย่างเล็กละน้อย กินคนเดียวนะคะเนาะ ลูกสายเขาก็เป็นวัยรุ่นค่ะ <laughs> เด็กน้อยวัยรุ่นนะคะเนาะ กินลวกผักกินลวกอิหยังนำผู้ใหญ่เฮานำพ่อนำแม่บ่เป็นหรอก ผักเกิดตามรั้วจ้ะ ตามริมรั้วเฮา ได้แล้วค่ะ อันนี้ยายอ้อยหาไปลวก นี่ ได้แล้วจ้ะเพื่อนๆ ยายอ้อยเก็บได้ละ ได้ยังกันล่ะ ยายอ้อยได้ผักขม มีผักเนา มียอดดอกแค แล้วก็มีอัน ยังล่ะ ดอกแคเนาะ ดอกแคผักตำลึง ผักเนา ปะ เข้าไปลวกกัน ยายอ้อยขอไปลวกก่อนนะคะเด้อ เสร็จแล้วผักลวกยายอ้อยค่ะเพื่อนๆ มีฮอดแมงวันมาตอมตัวหนึ่ง กินข้าวกันจ้ะ ยายอ้อยก็ลวกดอกแค ผักตำลึงเนาะค่ะเนาะ ผักโขม ผักเน่า มีต้มมะเขือ อ้อยก็ทอดปลาทู ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุก แต่บ่ได้เอาไม้ออกเยอะ <laughs> ยายอ้อยกินแจ่วบ่ได้เนาะค่ะ ยายอ้อยเลยเอาน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาร้าต้ม บีบมะนาวใส่ นี่นะจ้ะ มากินข้าวกันจ้ะเพื่อนๆ อันฉันเสียงอันดังปืนๆ ท่านยายอ้อยปั่นผ้าเด้อค่ะ ยายอ้อยอบผ้า ยายอ้อยอบผ้าจ้ะ นี่ละเนาะ มาค่ะ มากินข้าวอันทอดปลาทูปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุกกับยายอ้อยจ้ะ ลวกผักต่างๆ ลวกผักเก็บได้นำริมรั้วเราค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวคลิปกินถ้ายายอ้อยได้ถ่าย ยายอ้อยเอาหากินมื้ออื่นเด้อจ้ะเด้อ <laughs> มื้อนี้มาโชว์หาข้าวก่อน <laughs> มาโชว์ลวกผักก่อน เดี๋ยวคลิปกินถ้ายายอ้อยได้ถ่าย ยายอ้อยก็อีลงไปเป็นมื้อหน้าเด้อค่ะเด้อ คลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เป็นคลิปเก็บผักลวกผัก ลวกผักแต่งหาข้าวเอาไว้กินค่ะ คืออีบ่ได้กินโชว์ดอกมื้อเนี้ย <laughs> ถ้ายายอ้อยได้ถ่ายคลิปกินก็อีลงไปเป็นมื้ออื่น มื้อหน้า มื้อฮือไปพุ้นละจ้ะ ยายอ้อยก็ได้ทอดปลาดุก ทอดปลาทู ปิ้งปลาดุก ปิ้งปลาดุกนี่บ่แม่นมันไหม้เด้อค่ะ หนังมันต้องเป็นแบบนี้ แต่ว่ายายอ้อยก็บ่กินดอก เวลากินก็ลอกหนังมันออกจ้ะ จ้า เท่านี้ละจ้าเพื่อนๆ มาค่ะ มากินอัน ข้าวกับอันทอดปลาทูปิ้งปลาดุกเนาะค่ะเนาะ กับผักลวกนำยายอ้อยจ้ะ จ้า เท่านี้แหละจ้า สวัสดีจ้า